สิ่งที่ขอตอนนั้นพี่เมย์ไม่ได้ขออะไรมากมาย พี่เมย์ก็ขอแค่ ขอให้ผืนดินที่เล็กๆแห่งนี้นำพาผู้คนให้หลั่งไหลเข้ามา ให้ได้รู้จัก ให้ได้หลงรัก ให้ได้หลงไหล ให้ได้คลั่งไคล้ในความสดใสของปลากัดสัตว์น้ำประจำชาติไทย ถึงตัวจะไม่ใหญ่แต่สร้างความสุขทางใจให้ใครหลายคน ขอให้เป็นชุมชนที่ผู้คนต้องแวะมา และบอกต่อให้รู้ว่าปลากัดของไทยดังไกลไปทั่วโลก โอมจงปัง